จะโชคดีเลยได้ไปต่างประเทศ เชิญจ้ะ มีโอกาสให้ไปรับพลังสองที่ มีโอกาสให้ไปรับพลังสองที่ พระพิฆเนศ พระอุเชนวัดสวนขันที่ใต้ แล้วไปไหว้พระพิฆเนศที่พระธาตุดอยสุเทพที่เหนือ
ไปใต้ก่อนแล้วค่อยไปเหนือ
ดวงจะขึ้นความสำเร็จ
ไปใต้ก่อนแล้วค่อยไปเหนือ
ไปใต้ ให้ไปใต้ก่อนไปพระธาตุไปวัดสวนขัน ไปวัดสวนขันอยู่ที่นครศรีธรรมราช พระอุเชนพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเหนือไปเชียงรายเชียงใหม่
ค่ะ
พระธาตุดอยสุเทพจะมีพระพิฆเนศไปไหว้คเนศใต้ก่อนแล้วก็ขึ้นเหนือดวงจะขึ้น จะทำอะไรตั้งใจทำไปเลยนะพระพิฆเนศช่วยอยู่สำเร็จ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
จะดังและรวยมาก
โอ้
โชคดีได้มาเจอหนูเพราะหนูอยู่กับใครอยู่กับหนูเขารวยทุกคนอยู่กับใครอยู่กับหนูเขารวยทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รายการ
พร้อมบวกค่ะ
พร้อมบวกค่ะ เติมพลังดีๆ พร้อมสิ่งดีๆ ให้ชีวิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพลังดีๆและสิ่งดีๆอยู่รอบตัวเราเลยนะคะ
ก่อนอื่นเนาะเราก็ต้องขอทักทายก่อนมินนี่เมยาภานะคะ
ส้มมณิกาค่ะ
ค่ะพี่ส้มค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่เรือนปัณณวิชญ์ค่ะ
เนื่องจากในช่วงนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดียิ่งใครเป็นสายลูกหลานพระพิฆเนศเนี่ยก็จะรู้เลยว่าช่วงนี้ก็คือพูดง่ายๆเป็นช่วงวันเกิดของพระพิฆเนศเนาะถ้าพูดศัพท์ทางการยังไงคะพี่ส้ม
ค่ะ อืม ใช่หรือ ก็คือคเณศจตุรถีนั่นเองค่ะ จะมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ
7 ถึง 17 กันยายนนะคะสำหรับปี 2567 นี้นะ ใครที่เป็นลูกหลานองค์พ่อพระพิฆเนศก็สามารถที่จะมาหา location ใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องเป็นที่นี่ก็ได้แต่ว่าเราก็แนะนำที่นี่เนาะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีองค์พระพิฆเนศไฮไลท์อยู่หลายองค์เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าพี่ส้มเนี่ยแอบใบ้กระซิบมาอย่างนี้แล้วแสดงว่ามีจุดเช็คอินรับพลังบวชแน่นอน
อย่างด้านหลังที่ส้มบอกไปแล้ว
แน่นอน
ค่ะ
พลังงานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับเป็นปางที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับครอบจักรวาล
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากขอความสำเร็จใครอยากขอการงานโชคลาภตำแหน่งก็มาขอที่องค์นี้ได้เลยนะคะ
อืม นอกจากที่เราจะพาทุกคนมาเช็คอินแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการสวดมนต์เนาะเหมือนเป็นการถวายบุญนี้ให้กับองค์พระพิฆเนศเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะขอพรอย่างมินนี่เนี่ยก็เป็นสาย
ใช่ อืม
influ ใช่ไหมคะพระพิฆเนศก็คือจะตรงสายด้านวงการเราขออย่างเดียววันนี้ได้มีโอกาสมาเรียกว่าสวดมนต์ให้ท่านบ้างค่ะ
ใช่ถวายให้ท่านบ้างเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่รับชมเราอยู่วันนี้นะคะอาจจะเร่งสักนิดนึงนะคะมาที่เรือนปัณณวิชญ์เนี่ยยังทันอยู่ในวันที่16กันยายนนี้มีงานด้วยนะตั้งแต่บ่าย2โมงเป็นต้นไปเลยนะคะแล้วก็จะมีปล่อยปลามีสวดมนต์นะคะแล้วก็ในส่วนของวันคเณศจตุรถีเนี่ยใครที่สะดวกตรงไหนก็ลองหา location ใกล้ๆตัวนะคะไปบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศได้เลยค่ะ
ได้ค่ะยังไงไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ที่อยู่เรือนปัณณวิชญ์กันค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง episode ที่ Exclusive สุดนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์เชียงนะคะแห่งเรือนปัณณวิชญ์ที่ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนนะคะรวมถึงรายการ
ขอบคุณค่ะ
Prombuak นะคะมาเขาเรียกว่านำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวของลูกหลานที่มีความศรัทธาในสายของพระพิฆเนศค่ะพี่ส้ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาจารย์อย่างก่อนมาเนี่ยค่ะอาจารย์ ส้มสื่อได้นิดหน่อยค่ะก็คือก่อนมาเนี่ยส้มเห็นเป็นพระพิฆเนศองค์หนึ่งแต่ว่าสีที่เห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ มายานิดนึงอะเหมือนอยู่ใต้น้ำหรืออยู่ในน้ำอะไรสักอย่างหรืออยู่ในห้องอะไรสักอย่างที่มันเหมือนแบบ เป็นลักษณะผิวอะเหมือนก้นหอย
อืม
เป็นเส้นเส้นลายก้นหอยอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าลายก้นหอยใช่ไหมบอกใช่แล้วก็ท่านมีลักษณะเหมือนกับเป็นองค์ยืนแต่เป็นองค์ยืนที่มีหลายกร
อืม
ซึ่งตอนมาค่ะเราอยู่ด้านล่างกันใช่ไหมคะหนูก็เลยไม่ได้เห็นองค์จริงแต่พอขึ้นมาเราได้เห็นก็เลยตกใจว้าวมากอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นองค์ที่
อืมอืมอืม อืม
อยู่ในห้องพิเศษต้องมีความพิเศษใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า ใช่ครับอาจารย์เรียกว่าพระมณเฑียร
พระมณเฑียรคืออะไรคะ
ครับพระมณเฑียรก็คือเป็นแบบ เป็นพื้นที่เป็นสถานที่ของพระองค์ก็คือจะไม่ได้เปิดให้แบบว่าใครได้เข้าไปเหมือนกับเรานึกถึงว่าเรามีห้องส่วนตัว
อืม ค่ะ
เป็นห้องส่วนตัวเวลามันเป็นความเชื่อส่วนตัวของอาจารย์ว่าเวลาเทพเทวดาเนี่ยท่านมาสถิต
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางครั้งพลังงานของท่านเนี่ย เป็น positive
อืม
แต่เราบางทีอ่ะเราอาจกำลังขุ่นมาเงี้ยถ้าอยู่ๆเราถาโถมบุกบูมบูมบามเข้าไปเงี้ยก็อาจจะไปรบกวนท่านได้แม้แต่เมื่อกี้ที่หนูนั่งสมาธิมาแล้วเล่าให้อาจารย์ฟังนี่แหมแหมเก่งจังเลยนะ
อ่า อันนั่งสมาธิอันนั้นเห็นเป็นพระพิฆเนศตรงกลางแล้วก็เป็นปางเหมือนนาคปรกอะค่ะเหมือนพญานาคสีเขียวๆดำๆ
อ่า อืม อ่า
หลายๆเศียร
อ่า
ปรกขึ้นมา
อยู่ที่หน้าเรือนใหญ่เลย
เอ้ยจริงเหรอคะ
เอออยู่ที่หน้าเรือนใหญ่เลยเดี๋ยวพาไปดูแต่เดี๋ยวเบื้องต้นก็ต้องเล่าเท้าความที่หนูเห็นเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนวนๆก้นหอยจริงๆอ่ะองค์พระพิฆเนศองค์ที่อยู่ในพระมณเฑียรเนี่ยที่เรือนพระปัณณวิชญ์เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยลูกใช่เป็นหนึ่งเดียวแล้วเพราะว่า
อืมอ๋อ
เป็นพระพิฆเนศที่เกิดจากนิมิตของอาจารย์เมื่อสมัยตอนที่อาจารย์เป็นเด็กก่อนที่อาจารย์จะมาอยู่ทางสายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างการที่เราจะเข้าถึงสมาธิได้จิตมันจะต้องนิ่ง
ค่ะ
โดยทั่วไปของคนถ้าไม่ได้ฝึกสมาธิมาอย่างเริ่มต้นเด็กๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบโดยทุกชาติอะเขาได้รับมาเหมือนกันหมดอะคือการได้นอนหลับพักผ่อนนั่นแหละ
อืม
พอการนอนหลับพักผ่อนคือการเข้าทสมาธิอย่างธรรมชาติเลยแต่มันจะเคลียร์ไม่เคลียร์มันจะอยู่ที่ตัวเราด้วย
อืม
ของอาจารย์ตอนเป็นเด็กก็เห็นเป็นพระพิฆเนศเนี่ยเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดในพระวรกายท่านแล้วแต่ละองค์เนี่ยเคลื่อนไหวได้อีก มันก็ติดอยู่ในใจจนกระทั่งอาจารย์เนี่ยได้เริ่มทำหน้าที่ช่วยเหลือคนแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าจะทำยังไงให้องค์พระพิฆเนศเนี่ย
อืม
จากพระพิฆเนศธรรมดาให้กลายมาเป็นพระพิฆเนศที่ หนึ่งเดียวในโลกมีความพิเศษ
อ่า
ก็เอานิมิตของอาจารย์ไปจับ
อืม
ค่ะ
แล้วอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์เป็นศิลปินหมด
อ่าอ่าใช่
เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ถามคำหนึ่ง อาจารย์มีลูกศิษย์100 คนเป็นศิลปินอาจารย์ก็ต้องพิจารณาแล้วคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาตัดทีละ10ตัดทีละ10จนเหลืออยู่หนึ่งเดียว
อือหือ
อืม
อาจารย์ก็เลยให้ภูผาและพีวิทย์มาวาดให้ เพราะว่า
อ๋อ
อืม
ภูผาเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเหมือนตัวเขาเองก็คล้ายๆหนูเมื่อกี้
ค่ะ
เขาก็จะสัมผัสถึงองค์พ่ออะไรเงี้ยแล้วทันทีที่เมื่อไหร่ก็ตามที่วาดรูปองค์พ่อขึ้นมาเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ก็ให้มา
ค่ะ
อืม
วาดขึ้นมาพอวาดขึ้นมาเสร็จปุ๊บประเดิมอย่างแรกเลย มีลูกศิษย์มาอธิษฐานจิตขอตอนนั้นยังไม่ได้กั้นห้องกระจกอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนหนึ่งขอให้ขายที่ดินได้
โอ้โห
ค่ะ
ภายใน3 อาทิตย์
โห
จากที่ประกาศมาเป็นปีเดือนเดียวอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
ยังไม่ถึงเดือนดีอ่ะ ขายได้
อ
อื
ื
ม
ม
และยังไม่พออีกอันหนึ่ง
ค่ะ
มีลูกศิษย์เป็นศิลปินดาราของเรานี่แหละ
ค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังเลยไม่บอกว่าใครแต่เขาเล่าถึงอาจารย์ไปแล้วอาจารย์ไม่พูดต่อแล้วไป search กันเอง
ค่ะ
มาสวดมนต์ที่นี่
ค่ะ
คนหนึ่งอธิษฐานขอความรัก
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ขอความรัก เป็นแฟนกันเฉย
อุ้ยคนลุกอ่ะนี่
อ
คนลุกคนลุก
ืม
เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่อาจารย์เนี่ยได้แจ้งพิกัดแล้วเนาะว่าถ้าอยากจะมาขอพลังงานบวกก็สามารถมาที่เรือนพระปัณณวิชญ์ได้เลยค่ะ
เออ เรือนปัณณวิชญ์แต่ว่าองค์ที่เขาขอกันนี่คือองค์ที่หนูนิมิตเห็นไหมคะอาจารย์
ก็ที่หนูนิมิตเห็นเนี่ยองค์ด้านในเนี่ยนี่ภูผาอยู่ด้วยเนี่ยภูผาอยู่ด้วยนี่คนวาด
สวัสดีค่ะ
นี่คนวาดอ่ะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ครับ ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
จะขอองค์ที่อยู่ในพระมณเฑียร
อ่า
เรื่องใหญ่ๆเพราะว่าปีหนึ่งอย่างช่วงคเณศจตุรถี10
ค่ะ
วันเนี่ย
ค่ะ
จะเปิดพระวิสูตรคือพระม่านออกให้ได้เห็น
อืม
แต่โดยธรรมดาถ้าเรามาวันธรรมดาเนี่ยไม่เห็นท่านนะ
อ๋อ
จะปิดม่าน ไว้ จะปิดม่านไว้แล้วเขาก็จะไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศที่ประทับอยู่บนพญานาคราชที่มีมือเยอะที่หนูฝันว่าเหมือนอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยมีพญานาคอะ
ใช่ใช่
องค์นั้นมีอยู่จริงแต่หนูยังไม่เห็นอยู่ข้างในอยู่หน้าเรือนเลยลูก
โอ
เฮ้ยเขาแจ๋วนะเขาแจ๋วนะ
้
อยากจะให้
เขาแจ๋วนะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ช่วยพาเราแล้วก็ชาวรายการ Prombuak ไปชมได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้าไปนะครับแต่ในเบื้องต้นต้องเล่าองค์ที่อยู่ที่ศาลาคณิพิรมที่มีเราไปสวดมนต์
ค่ะ
อ่า
กันก่อน
องค์นั้นหนูสื่อมาประมาณนึงแต่
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันตรงกับพลังงานของท่านเองหรือว่าเป็นพลังงานของบริวารท่านหนูรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนครอบจักรวาลเป็นปางที่ ยิ่งใหญ่แต่ว่าก็เมตตาสูงไม่ได้มีความดุ มากเกินไปแต่ก็มีความเด็ดขาด อย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกอย่าง
แหมนี่ฉันทายเลยนะเดี๋ยวอีกหน่อยจะดังนะเนี่ย
อุ้ยสาธุ
โอ้ ยสาธุค่ะ
อีกหน่อยจะดังเนี่ยโอ้โหอีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะ
โอ้ยสาธุค่ะ
ก็ทำสมาธิดีๆทำอะไรดีๆพลังงานตรงนั้นเกิดจากการที่อาจารย์เนี่ยอาราธนามา
ค่ะ
ขอให้ท่านได้มาวางพระบาทลงณที่นี้เพื่อช่วยเหลือคนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ยังเป็นยุวสาวกที่มีความศรัทธาในพระองค์แล้วกลับมาบูชาท่านอีก
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างหนูเนี่ยการที่ดลจิตดลใจอะไรไม่รู้บังเอิญมาแล้วเราได้มานั่นก็เป็นการการันตีว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจหรือมีความปรารถนาอยู่เนี่ย เดี๋ยวพระองค์จะรังสรรค์ให้มันเกิดเป็นความสำเร็จ
อืม
สาธุ
และพอในสิ่งที่หนูตั้งความปรารถนาไว้แล้วหนูสำเร็จได้เป็นจริงหนูจะคิดถึงองค์พ่อไหมล่ะก็ต้องคิดถึงก็อยากจะมารับพลังบวกอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเทศกาลคเณศจตุรถี10วันที่พระองค์เสด็จเลียบโลกเนี่ยไม่มีอะไรเลยบังเอิญ
อืม
ไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างถูกจัดสรรโดยพระองค์ ท่านเป็นเทพองค์เดียวในเทวปกรณัมทั้งปวงเลยว่า ถือขนม
ค่ะ
มีโมทกะ
อืม
ท่านรู้ว่ามนุษย์เหนื่อยง่ายไปกินก่อนมีเรี่ยวมีแรงจะได้วิ่งได้เดินต่อ
อ่า
นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจารย์กล้าบอกเลยว่าการที่เราทั้งหลายจะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศให้สำเร็จ
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลหมากรากไม้ที่เรามาถวาย มันไม่ได้อยู่กับดอกไม้พวงมาลัยของมีค่าใดๆที่เราจะมาถวายสำคัญที่สุดคือหัวใจที่ภักดีแล้วศรัทธาท่าน
อืม
รักศรัทธาโดยไม่มีเงื่อนไขคืออยู่ใกล้ๆมองหน้าพ่อพ่อดูสิหนูทุกข์อะไรอยู่ไม่สบายใจทำไมหนูโล่งไปหมดเลยหนูสบายใจไปหมดเลย หนูรู้สึกมีความสุขมีความสบายใจอยากจะบูชาพระองค์ท่านด้วยความรัก จำไว้ คำว่าศรัทธาคือความเชื่อมั่น เราสองคนเนี่ยต้องเคยได้ยินช่วงนี้ต้องเคยได้ยิน ผู้ที่อาจจะมีเมตตาน้อยพูดว่า อิฐหินปูนทรายโลหะวัตถุไหว้ไปทำไม
อืมอืม
กราบไหว้ไปทำไมไหว้แล้วได้อะไร
ค่ะ
อาจารย์อยากจะบอกตรงนี้ว่าการที่เรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายดินโลหะธาตุอะไรก็แล้วแต่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นทำให้เรามีกำลังใจ
ค่ะ
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั้นทำให้เราทำความดีมากกว่าการทำความชั่ว
อืม
เรายังได้ชื่อว่าเป็นคนดี
อืม
มันดีกว่าคนที่ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจเลย
ค่ะ
จิตใจล่องลอยเคว้งคว้างแบบนี้ใช้ไม่ได้เป็นปัญหาภาระปัญหาสังคม
อืม
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าการที่เรามีองค์พ่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็ทำให้เรารู้สึกมีสมาธิเราบูชาท่านเราได้นั่งเราก็มีสมาธิเราร้อยมาลัยไปเตรียมมาลัยสวยๆมาจิตเราก็จะจดจ่อถึงท่านคิดถึงท่านเอามาถวายท่านเราก็ช่วยให้เรามีสมาธิอย่างน้อยไอ้สมาธิที่เราทำให้ได้เกิดมีขึ้นช่วงสั้นๆระยะเวลาสั้นๆเนี้ยแต่เราสะสมไปเรื่อยๆเราจะมีพลังใจ
อืม
พอเรามีพลังใจเราคิดอะไรจะเกิดเป็นปัญญาแล้วเกิดเป็นความสำเร็จนี่ไงแล้วพอเรามีการพัฒนาทางจิตวิญญาณเราสูงขึ้นไปจิตตระหนักรู้ของเราสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นความน่าเบื่อหน่ายของการมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วเราก็จะปฏิบัติเพื่อให้บรรลุธรรมสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปทีละขั้นทีละตอน
อืม
อย่าไปดับฝันเด็กเด็กอยากทำความดีเพราะว่ามีซันตาคลอสมาให้ของขวัญอยู่ๆตัวเองเรียนอยู่มหาลัยไปบอกอุ๊ยซันตาคลอสไม่มีไปหลอกเด็กโอ้น่าสงสารแต่ถ้าวันหนึ่งเด็กมหาลัยคนนั้นนะพัฒนาจนสูงขึ้นจนไปเป็นพ่อเป็นแม่มีลูกมีเต้า ไอเด็กมหาลัยที่บอกซันตาคลอสไม่มีจริงวันหนึ่งจะแต่งตัวเป็นซันตาคลอสนั่นแหละเอาของขวัญมาให้ลูกตัวเอง ดังนั้นขอให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีเมตตาเนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปนี่ยังไม่ได้มีรายการไหนมาถ่ายเลยนะเนี่ย
หุย
อุ้ย
พระพิฆเนศ
exclusive มาก
เฮ้ย exclusive สุดๆค่ะ
ใช่เขาพูดถูกนะเป็นพระพิฆเนศที่ประทับอยู่บนองค์พญานาคแล้วบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้เพราะว่าอาจารย์ไปเชิญมาจากเมืองมหาปริปุรัมที่อินเดียจ้ะ
โอ
โอ้
ขนลุก
้
ไม่ใช่สร้างแบบว่า หมายถึงว่าไม่ได้แบบทั่วๆ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไป
ไปไม่ได้ลงหล่อทั่วๆไป
ไม่ใช่ แล้วเป็นปางที่พิเศษ
จะมีเรื่องจะสารภาพอาจารย์เลยค่ะคือตอนแรกเนี่ยเราสองคนนะตั้งใจก็คือจะมาสวดมนต์ถวายให้กับพระพิฆเนศเฉยๆแล้วก็คิดว่าอุ๊ยกลัวว่าเราจะไม่ได้เจออาจารย์แน่เลยเพราะว่าก็เชื่อว่าอาจารย์ก็น่าจะยุ่งในช่วงเทศกาลนี้ด้วยเนาะ
อืม ใช่ ยุ่งอืมใช่
แต่ด้วยจิตศรัทธานะคะแล้วก็พลังบวกเต็มร้อยที่อยากจะส่งพลังงาน่ดีๆให้เพื่อนๆเนี่ยก็เรียกว่าได้มาเจออาจารย์ได้พูดคุยกับอาจารย์และที่สำคัญอาจารย์จะพาไปพบสิ่งที่
ใช ใช่
Exclusive ด้วย
ใช่ส้มเชื่อว่าเป็นบุญสัมพันธ์ มากๆค่ะสำหรับพวกเราเพราะว่า
ถูก แต่อันนี้อาจารย์เชื่อว่าองค์พ่อเรียกหนูมาเพราะว่าถ้าหนูมาเมื่อวาน
หุย ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ไม่อยู่อาจารย์ไปพังงาไปทำพิธีที่พังงา
อาจารย์รู้ไหมว่าตอนแรกหนูจะมาเมื่อวานแล้วเมื่อวานอ่ะหนูเป็นคนขอเลื่อนเพราะหนูจะไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เหตุผลหนูดีมาก
เหตุผลดีจ้ะลูก
ดีมาก
นั่นแหละเหตุผลนั้นเองทำให้ถ้ามาเมื่อวานก็ไม่เจออาจารย์แล้ว
<laughs> โอ้ยถือว่าก็
ขอบคุณพี่มี่ค่ะ
อาจารย์ไปพังงา
<laughs> ขอบคุณพี่ปามี่นะคะ ถ้าเห็นคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาที่เรือนของอาจารย์ด้วยค่ะ
แต่ เรือนพระปัณณวิชญ์แล้วก็เดี๋ยววันที่16เนี้ย
ค่ะ
อาจารย์จะประกอบพิธีถวายอุปจารบูชาโดยพราหมณ์จากธรรมะฮินดูธรรมสภาวัด
ค่ะ
ค่ะ
วิษณุเดี๋ยวจะมาทำพิธีให้แล้วก็จะมีการสวดมนต์แบบนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปปล่อยสัตว์น้ำด้วย
อ่า
อืมเรียกว่าก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีการทำบุญใหญ่เลยใช่ไหมคะสำหรับที่นี่
ใช่วันที่ 16 บ่ายสองครึ่ง
ตั้งแต่กี่โมงคะอาจารย์ บ่ายสองครึ่งใครที่ดู
อ๋อ
สามารถมาร่วมได้
รายการอยู่อย่าพลาดนะคะ
ค่ะ
มาได้เลย search เลยใน Google ว่าเรือนพระปัณณวิชญ์หรือเรือนปัณณวิชญ์ก็ขึ้นเหมือนกัน
ใช่ ใช่เดินทางง่ายๆค่ะ แล้วก็ที่จอดรถแถวนี้ก็มีเนาะมีสถานี
ด้านในนี่ก็คือที่จอดรถถือว่าเยอะมากนะคะ
ใช่รีบมานะคะ เพราะว่าอาจจะที่จอดแน่นไงวันนั้นบุญหล่นทับ
เออวันนั้นบุญหล่นทับใช
บุญหล่นทับ่นะครับก็เดี๋ยวได้มีโอกาสไปชื่นชมองค์พ่อพระพิฆเนศ
<laughs> ค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่ายังไม่ได้มีรายการไหนได้ถ่าย
โอ้ย
แต่เดี๋ยวอาจารย์จะส่งนี่เลยศิลปินจิตรกรเอกของอาจารย์ไปอธิบาย
ได้ค่ะ
นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
อาจารย์
ะ สวัสดี
ผู้ผ่านนำพี่เขาเข้าไปเลยครับอธิบายด้วยครับผมปิรยาคณปติองค์หน้าเรือนครับผม
ป่ะ ไปค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่าเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสเป็นรายการแรกๆเลยที่อาจารย์เชียงนะคะให้เรามาถึงจุดเรียกว่าพลังบวกอีกจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะเรียกว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดที่พี่นิมิตเห็นตอนนั่งสมาธิเมื่อสักครู่นี้
อืม
อืมครับ
ด้วย แล้วก็น้องภูผาก็เลยได้รับมอบหมายจากอาจารย์เชียงให้มา
ใช่ครับ
ค่ะ
อธิบายเพราะว่าตอนที่ส้มนั่งสมาธิค่ะทุกคนส้มเห็นเป็นพระพิฆเนศอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเหมือนกับเศียรของพญานาคแผ่พังพานคลุมไว้แต่หลายเศียรนะแล้วก็เป็นองค์สีแบบดำๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยคืออะไรพอถามอาจารย์อาจารย์ก็เลยให้น้องภูผาพามาดูค่ะ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเราเป็นรายการแรกเลยนะที่นี่ Exclusive มากมาค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
อ่า
แนะนำตัวสั้นๆ
ค่ะ
ครับ
แนะนำตัว
กัน
ผม
สั้นๆ
นายระพีวิจิตรมิตรมงคลครับชื่อภูผาครับ
ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้น้องภูผา ด้านหลังเราคืออะไรคะ
องค์นี้นะครับก็คือจะเป็นองค์ประจำนี่เลยครับหน้าเรือนของก็คือบ้านของอาจารย์นี่แหละครับ แต่องค์นี้ความ exclusive ก็คือว่า เคยเห็นองค์ปางนี้ที่ไหนในประเทศไทยไหมครับ
ไม่เคยพี่ไม่เคยพี่ก็ว่าพี่ก็สายพระพิฆเนศนะพี่ก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าความ exclusive เนี่ยก็คือว่าองค์นี้แท้ๆเลยนะครับคือเป็นหินที่สลักมาจากเมืองมหาปาริปุรัมที่อินเดียใต้นะครับ
อือ
อืม
ครับ
หือ
แล้วก็ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์แรกความศักดิ์สิทธิ์ต่อมาก็คือว่า เมื่อคเณศจตุรถีที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์เพิ่งเชิญพราหมณ์จากวัดวิษณุมนเทียนนะครับมาทำพิธีปราณประติชฐานนะหรือการประดิษฐานลมปราณให้กับรูปเคารพเหมือนว่าการเวลาเราขอพรเนี่ยเท่ากับว่าท่านกำลังมีชีวิตและฟังเราอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อก็คือ ท่าน ท่าน เท่ากับว่าท่านมีฌานมีลมปร
ลมปราณใช่ค
อ
าณ
รับ
า
ใช่ครับ
มีดวงจิตแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วพระพิฆเนศองค์นี้จะบอกว่ามูรติหรือว่ารูปหรือฟอร์มเนี่ยครับเป็นฟอร์มที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตามประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
เรียกว่าปิรยาคณปติครับก็คือจะเป็นองค์พ่อองค์เดียวในโลกนี้เลยนะครับที่มีการถือศิวลึงไว้ในพระหัตถ์
อ๋อ
อืม
เออทำไมต้องถือศิวลึงคะน้องภูผา
ฟังดีครับ ความหมายเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์จะสอนลูกศิษย์เสมอนะครับว่าการที่เราจะไปถึงความสำเร็จได้เนี่ย
อืม
ใครเป็นคนตัดเศียรท่านครับ
พระศิวะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านถือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพ่อและแม่ท่านด้วยหมายถึงว่าแม่เนี่ยท่านเป็นคนสร้างท่านพ่อคือผู้ทำลายท่าน
พระศิวะใช่ ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีทั้งผู้ที่สนับสนุนเราและผู้ที่ทำลายเรา
อุ้ยขนลุก โอ้โห
เพราะว่าในอย่าลืมนะครับว่าความหมายเดิมท่านเนี่ยวิคณะราชาวิคณะแปลว่าอุปสรรค
ค่ะ
ราชาแปลว่าเจ้าก็คือเจ้าอุปสรรคใช่ไหมครับ
เจ้าแห่งอุปสรรคค่ะ
อุปสรรคคือบันไดหรือประตูสู่ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
สำเร็จอ่า
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นความ exclusive ของที่เรือนพระปัณณวิชญ์นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่บอกในนิมิตหรือ
ค่ะ
สักอย่างหนึ่งที่สื่อมานะครับในเรื่องของพญานาคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฐานเนี่ยอาจารย์เพิ่งมาทำที่หลัง
อ๋อ
ครับเพิ่งสั่งทำก็คือเป็นหินสีเขียวทำเป็นฐานพญานาคขึ้นมา
ใช่เพราะว่าพี่จะบอกว่ามันเมื่อกี้พูดกับใครอ่ะบอกว่ามันเป็นสีเขียวเขียวดำดำแต่ว่าลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเขียวอมดำที่มันเป็นเหมือนดำอยู่ข้างนอกแล้วข้างในเหมือนมันเขียวจนมันดำอ่ะ
เขียวเปลือกแตงโมประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างนั้นเขียวจนดำอ่ะเขียวจนดำอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะ
ก็คือ
ว่าตอนนี้ที่เรามองกันอยู่ทุกคนมันจะเป็นสีดำ
มันด้วยความที่ถ่ายตอนกลางคืน
ใช่ครับ ด้วยตอนกลาง
ใช
เนาะเนาะ
คืน
่
ใช่ครับ ก็คือ พญานาคองค์นี้ <coughs> ตามความเชื่อไทยนะครับเราจะถวายนามท่านว่าจันทรคุปต์นาคราชอันนี้เป็นความเชื่อ
ค่ะ ก็คือพระพญานาคคู่พระพิฆเนศ
ไทยนะครับ ประจำผู้บารมีเท่ากับว่าองค์นี้ ก็คือเป็นสิ่งที่หนึ่งนอกจากเราได้ด้วยความสบายใจทางใจแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเราได้รู้ความหมายเนี่ยมองแล้วจากรูปภายนอกทำให้เกิดเป็นปัญญาได้ด้วย
อืม
เท่ากับว่าสิ่งนี้เรียกว่าเทวตานุสติครับ
เทวตานุสติ
เป็นหนึ่งในกรรมฐาน40กองที่พระพุทธเจ้าทรงพระพุทธานุญาตให้ทำได้
ค่ะ อืม
เทวตานุสติคืออะไรการที่เราระลึกถึงคุณงามความดีของเทวดาพื้นฐานคือหิริโอตตัปปะใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ความเกรงกลัวและละอายต่อบาป
ตบาปอืม
และหรือเมื่อเรานึกถึงเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพนับถือแล้ว
ค่ะ
มีกำลังใจในการทำความดีหรือตั้งใจทำงานต่อไปนี้เรียกว่าเทวตานุสติครับ
อืม อ๋อ
ครับ
เออแต่จริงๆนะต่อให้เรา เขาเรียกว่าอะไรอะเหนื่อยมาหรือว่าเราแบบท้อมาแล้วเรามาเจอคติแบบเนี้ยเราก็ทำให้มีพลังอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าความสำเร็จจะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่เพราะอย่างเวลาเราขอเนี่ยอย่าง basic เลยเวลาเราขอพรเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็จะขอพรแต่ความสำเร็จ
ใช่
แต่พอเหมือนกว่าเราจะสำเร็จอ่ะมันก็คืออุปสรรคที่เราจะไปถึงแต่นั่นแหละคือพร
ใช
ส่วนหนึ่งของความสำเร็จเพราะถ้าเราไม่มีอุปส่รรคเราก็จะไม่มีความสำเร็จ
่ ใช ใช่ค่ะถ้าเราไม่ได้ปีนป่ายเราก็จะขึ้นไปที่สูงไม่ได้นั่นเองนั่นคือวิธีการให้พรของเทวดาหรือของเทพทั้งหลายนะคะโอ้ยขอบคุณน้องภูผามากเลย
ค่ะ ค่ะแต่พี่ส้มขาเลยเหลืออีก
ค่ะ
last spot ค่ะที่เราต้องไป
โอ้ย มีอีกหนึ่งที่ใช่ไหมคะอีกหนึ่งจุดที่พี่เองก็
ใช่ครับใช่ครับ
มีนิมิตเหมือนกันน้องมินนี่ว่า
ค่ะ
ในจุดที่เป็นพญานาคที่ตัวพระวรกายเป็นเหมือนกับลายลายเปลือก
คล้ายๆก้นหอยก้นหอยอ่า
ก้นหอยอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวจะขอ
ซึ่งอันนั้นมีอยู่จริงๆเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
มีอยู่จริงๆครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับ
ค่ะ
ก็คือด้านนี้คือเป็นองค์ที่พี่นิมิตเห็นตอนแรกซึ่งลักษณะเหมือนแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าด้วยสีพระวรกายที่พี่เห็นนะจะเป็นสีอมฟ้าๆนิดนึงแต่ที่เห็นจริงๆก็คือสีแดง
อ่าครับ
ทีนี้องค์นี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงเอ่ยความเป็นมาคร่าวๆได้ไหมคะน้องผา
คือก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าเป็นองค์ธรรมดาแต่ว่าอาจารย์อ่ะอยากทำให้เป็นองค์ที่คือท่านไม่อยากทิ้งของที่อยู่มาแต่เดิมใช่ไหมครับ
อืม
ในความธรรมดานั้นอาจารย์อยากทำให้เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
ก็เลยได้รับเมตตาจากอาจารย์ครับให้มาช่วยในการบูรณะองค์พ่อ
อืมองค์นี้ก็คือน้องภูผาเป็นคนบูรณะ
ถามว่า ใช่ครับ ผมจะรับผิดชอบในส่วนที่เป็นพระวรกายท่านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องทรงเนี่ยจะเป็นอีกพี่พี่ทีมไทยคราฟนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมา
พระวรกายที่บอกนี่ก็คือเป็นลายก้นหอยอย่างที่พี่เห็นปะคะ
คือในพระวรกายนะครับมีความใกล้เคียงก้นหอย ความว่าก้นหอยคืออะไรครับ
อ๋อ มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
จักรวาลเป็นรูปก้นหอยไหมครับ
ใช่กาแล็กซี่เราเป็นรูปก้นหอย
อาจารย์ให้โจทย์มาว่าองค์พ่อคือจักรวาล
อืม
จักรวาลคือพระองค์ในรูปนี้ก็จะมีทั้งองค์พ่อที่อยู่ในรูปของพระพรหมคือการกำเนิดขึ้นมา
อ่า ค่ะ
ในรูปของพระวิษณุคือผู้รักษาใช่ไหมครับ
ค่ะ
และการ ทำลายล้างก็คือองค์พระศิวะ
ทำลาย ศิวะอ่าฮะ
ก็แทนว่าคนที่ได้มาดูเนี่ยนอกจากได้พรแล้วจะได้ปัญญากลับไปด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนมีการเกิดขึ้น
ตั้งอยู่ระดับ
ตั้งอยู่และดับไปแล้วก็ไฮไลท์ที่นี่เลยเนี่ยก็คือจะตรงกลางหน้าผากท่าน
อ่าฮะ
คือ ปัญญาดวงตาแห่งธรรม
โอ้
ถ้าเทียบในฮินดูเราจะเรียกว่าตรีเนตรใช่ไหมครับหรือว่าตรีโลจนายะ
ตรีเนตร อ่าฮะ
ก็คือพระผู้มีสามพระเนตร
ค่ะ
ในความของฮินดูนั้นพูดถึงว่าเมื่อตาที่สามของพระองค์เปิดขึ้นคือพระศิวะนะครับพระมหาเทพเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทำลายไปหมด แต่นัยยะทางธรรมหรือในจิตวิญญาณเนี้ย ตาที่สามนั้นคือดวงตาแห่งธรรม
อือหือ
ที่ไม่ใช่ตาทั้งสองข้างแล้วมองแล้วเกิดกิเลสแต่เป็นการที่เราเปิดตาแห่งธรรมออกมาแล้วมองว่าทุกอย่างเป็นแค่มายาเท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงสมมุติ
อืม อืม อืม
แล้วก็อาจารย์จะให้ย้อนกลับเข้าไปมองที่ว่า องค์พ่อเนี่ยสะท้อนความเป็นเราได้มากที่สุดเลยนะฮะว่า ท่านเนี่ยลักษณะเนี่ย ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างเทพองค์อื่นนั่นคือความเป็นมนุษย์ที่พระองค์เข้าใจเรา
เออ ค่ะ
นะครับเท่ากับว่าการที่เรามา สักการะพระองค์เนี่ยให้เรามองย้อนกลับที่ตัวเราว่าเราไม่ได้เคารพที่ภายนอกของท่านอย่างเดียว
อืม
เราเคารพที่ภายในอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ค่ะ
และในภายในจิตใจของเรานั้นน่ะก็มีคุณงามความดีนั้นด้วยที่มาจากพระองค์
ค่ะ
ให้เรากลับไปอาจารย์จะสอนเสมอว่าก่อนที่เราจะขอเนี่ยให้เราขอบคุณก่อนเหตุการณ์ดีๆความสำเร็จที่ผ่านมาในชีวิต มันไม่ได้มีรูปแบบ สิ่งนั้นแหละครับคือพระองค์
อืม
แล้วก็เท่ากับว่าเราได้เข้ามาหาและเข้ามาใกล้พระองค์จริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่ภายนอก
ค่ะ
แต่เรามองเห็นแล้วเจอพระองค์ที่ข้างในครับ
อา เรียกว่าใช้ inner ในการสักการะบูชาหรือใช้ศรัทธานั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเป็นปางที่ลึกซึ้งมากแล้วก็ทุก
มีหนึ่งเดียวในโลก
มีหนึ่งเดียวในโลกและทุกกระเขาเรียกว่าทุกตารางนิ้ว
อ่า
มีความหมายหมดเลย
ใช่ครับ
เนาะเออโอเคตอนนี้ต้องขอบคุณน้องภูผามากๆที่ให้ความรู้กับเราใน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะ
วันนี้พา
ครับ
คะขอบคุณมากๆค่ะ
ชมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายไม่อยากให้คลิปนี้จบเลยเพราะว่าพลังบวกคืออัดแน่นเต็มคลิปแน่นอนค่ะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนใครที่ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอย่าลืมที่เรือนพระปัณณวิชญ์นะคะแล้วก็อย่าลืมวันที่ 16 นี้ มีนัดกันนะคะกับเรือนพระปัณณวิชญ์นะคะตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะใครที่ศรัทธาพระพิฆเนศสามารถเดินทางมาที่นี่ได้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะแล้วก็วันนี้ส้มน้องมินนี่และน้องภูผานะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเราจะไป
เนี่ยค่ะ
ครับ
เติมพลังบวกให้คุณที่ไหนในที่ต่อไปเตรียมตัวรับชมได้เลยแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพลังบวกที่เราเอามาเติมให้นะคะ
บ๊ายบา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ
ภวีสติพยังวาชัมพิตาตังวาโลมหังโส ปหิยิสติตังกิสเหตุตถาคโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวีตารา